สบายดีมื้อนี้สิมาสอนวิธีการแต้มแบบเสื้อที่เฮาเห็นในรูปนี่เนาาบิดเฮาก็มากําหนดคอบาลายลดบาลายลงแล้วก็มานดส้นบานาฮอบเอิกฮอบเอวหลังจากที่ได้ມอบเอລแล้วเ เอาระยะห่างของเกทเอาค้างหนึ่แต่ว่าถ้าว่าเราแทกเบิ่งเรามันเกินกระลายเราก็ต้องยับเกทเขาพีนี่นี่ระหว่างเอฟกกับเอวมันเกินกระลายเราก็ยับเกซทเขาเอาคอนฟงเองเข้ามาโค้งเอวโค้งแขนมาแทะน่งนุ่มนมอยู่บในวันใดเขาก็มาไปขีดเกทเชื่อค่ แบบนี้มันเขาจะบริโภคขึ้นที่หแห้งเนาะเขาจะโค้งขึ้นบ่าเพื่เอเรียกสีได้แล้วเกดของมันจะขึ้นผ่านในบ่าเลยเนื่องจากนั่นเราก็มาแทกา็กกำลังของคอตัวนี้มันเป็นคอแลมเนะาะก็เป็นของก็ในนี้มันเขาเอาอยู่สีเส่เซนเอาลงสีเส่เซนถ้าเขาอยากโค้งงามมันเขาเบอร์ไซมันถัดสี่เนาะ จะแหลมงามถา่าวาใสมันถัดคู่ขีดข้อแหลมหลังจากที่เฮาได้เพียงหนาแล้วไปเทาก็มาเห้เพียงหลงัเงเหที่กันกับเพียงหนาแ,แต่ว่าในนี่น,นี่ทางน้นเมื้องหนามันจะมีอยู่หกเซนเ้าจะตรดับเรื่องหลังออกเป็นเจดเซน กอนหันของเกดก็กออกขางแล้วนุาเต็มที่กันนะโคหลังเราก็จะกกนนะเห็นเนดแหลมติดกับสนานะหลงเลยกเลยนอกจากนั้นเขาก็มาตับตัดการกองที่เราแต้นจากนั้นเราก็มาเหตดแชน แขนก็เหตุคือกับแขนผู้ใหญ่เนาะตัวนี้มันเอาจะเห็ดแขนอยกแล้วก็ตัดโยกขึ้นโยกขึ้นประมาณสองเซนเราจะกระตีน ตีแล้วเขาก็โค้งแขนมาโค้งแขนแล้วเขาก็มาตัดบตั๊ตัดตัดบกได้แล้วอะไรจะมแมนเจ๋งแล้วากนั้นเขาไปเห็ดกระโปงกระโปูแมนสุดปล้ยนะอาจจะเห็ดเพตุคุณไม่เมือนเลยแล้วแจงงานเขาก็มาวัดเอลเอลสหาหะเขาก็เอาสาหาเจนขีดขอบเอาสหาหะคืนลงเรือค่ แก่ห็ดเลยนะเขาตัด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 เนาะตัดตามคองที่เขาขีดสำเร็จแล้วสำหรับการเต็มแบบเสีอขอขอบใจที่ติดตามหับชมสบายดี